ไทยหลายปีหลายปี
ผมรักเมืองไทยมาอยู่เมืองไทยก็ตั้งนานหลายปี
ติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยแล้วก็ดูสวยดีพอไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆ Thailand land of smile ฝรั่งชอบใจ very happy ชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิชอบ
ชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิ
ฉันนั้นมาอยู่เมืองไทยแล้วสนุกสุขีแล้วมาอยู่เมืองไทย ฉันนั้นมาอยู่เมืองไทยแล้วสนุกสุขีแล้วมาอยู่เมืองไทย
ฉันมาอยู่เมืองไทยสนุกสุขีแล้วมาอยู่เมืองไทย ฉันมาอยู่เมืองไทยสนุกสุขีแล้วมาอยู่เมืองไทย
Very good Thailand.
เย้เย้เย้ Come on come on Thailand เมียงพระใจคะเนียงสมองเอ้ย
เย้เย้ very good Thailand ขอบคุณครับ
ของไอ้ใจคะเนียงเมียงพระ
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี
ผมรักเมืองไทยมาอยู่เมืองไทยก็ตั้งนานหลายปี
เช้านี้นึกถึงใจ อยากเช่ามอไซค์แล้วไปเที่ยวกระบี่อันดามันแล้วช่างน่าสนใจฝรั่งบอกอยากไป I want to see พอมาถึงแล้วฝรั่งตกใจอุ้ยเกาะตำไทยแล้วมาแซ่บอีหลีฝรั่งบอกสบายไม่ปลือไม่ปลือไม่ปลือรอยดีรอยดีชอบเกาะงานชอบรันตาชาวเรือที่ว่าลาเกาะชาวดีชอบ
เกาะงานชอบลาตาชาวเรือที่ว่าลาเกาะชาวดี
แจ้วเลยนี่แหละครับเมืองไทยฝรั่งบอกถูกใจแขกบอกสบายแจ้วเลยนี่แหละครับเมืองกรุง มาลง ที่พายแล้วนะ จะทำแล้วไม่มีกระตังก็ยังชอบไปเที่ยวกระจายแจ้วเลยเอาแจ้วเลยมาอยู่เมืองไทยแจ้วเลย I want to go in Thailand I want to shopping Thailand I want to ปิ๊บป๊อปปิ๊บป๊อปปิ๊บป๊อปปิ๊บปิ๊บปิ๊บ I want to go in Thailand I want to shopping Thailand I want to เฮ้ยป้าคนนี้เขากินอะไรมาวะ
Come on come on Thailand.
เว้ย
เมียงใจคะเนียงสมองเอ้ย
เฮ้ยแม่มาแม่แม่ระวังอัมพาตกินนะเนี่ย งานเข้าฝรั่งและสีพาสปอร์ตที่มีเฮ้ยมันหายไปไหน อยู่ไทยเขาว่าจะดีสามคืนไม่ทีไม่ไกลไม่เกินละสามวันเจ็ดวันแล้วพาสปอร์ตไปนั้นแล้วกลับมาได้ไง
เอาตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
เขาว่าสุดยอดเมืองไทยแล้วเขาว่าสุดยอดจะเข้าจะออกก็รู้สึกปลอดภัย
ฉันมาอยู่เมืองไทยสนุกสุขีแล้วมาอยู่เมืองไทย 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 ฉันมาอยู่เมืองไทยสนุกสุขีแล้วมาอยู่เมืองไทย
ขอบคุณพี่สาวจากเพชรบุรีด้วย
ไอ้ก๊อฟต่อแถว
ขอบคุณครับขอบคุณพี่สาวนะครับ เอา Welcome to Thailand สู่ดินแดนสุขีรายเชื้อราย ชาตินี่แหละดินแดนเสรีเอาไปว่ามีหรือไม่มีเรามาเที่ยวกันได้อะไรก็ตายอะไรก็ตาย
นี่แหละเมืองไทย
ขอบคุณครับขอบคุณป้าตู่จากกรุงเทพมหานครครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่รองนะครับ เอ๊ะ
เย้เย้เย้ come on come on Thailand
เงินสะพัดดีจังเลยเดี๋ยวร้อยวันกูเป็นเจ้าภาพ เมืองไทยเรามาอยู่เมืองไทยหลายปีนะพี่
เมืองไทยมาอยู่เมืองไทยก็ตั้งนานหลายปี
ผมรักเมืองไทยมาอยู่เมืองไทยหลายปีนะพี่
ผมรักเมืองไทยมาอยู่เมืองไทยก็ตั้งนานหลายปี
Very good Thailand
I love lady Thailand เมียพระใจคะเนียงสบองเอ้ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ very good Thailand
บอกไอ้ใจคะเนียงเมียพระ Come on come on Thailand ปล่อยเพลียงเมียพระสกอยเพล
เอ๊ะ very good Thailand very good Thailand
เมียพระใจคะเนียงสบองเอ้ย Come on come on Thailand บอกไอ้ใจคะเนียงเมียพระ
เอ๊ะเอ๊ะ very good Thailand
เมียพระใจคะเนียงสบองเอ้ย I love lady Thailand บอกไอ้ใจคะเนียงเมียพระ
เอ๊ะ very good Thailand
ปล่อยเพลียงเมียพระสกอย
สมควรสมควร เขาพูดภาษาอะไรมึงมาเขมรอยู่นี่เอง
เอากูจะรู้ไหมเนี่ยนี่เปาวลีหรือเป้ากางเกงนะมึงอะ
อันนี้เปาวรีค่ะขอบคุณค่ะ
คู่อันนี้คู่แข่งกับเปาวลี
อะไรวะ
เปาอัปรี
อ่าเอาคุณติ๊กไปไหนคุณติ๊กมารับรางวัลด้วยคุณติ๊กขา
ฝากมาให้พี่แขกใช่ไหมครับ
อาฝากฝากฝากมานี่ครับอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะ
อ๋อนี่เหรอนี่
ครับผม
เอา ใครใครเฮ้ย
คุณยายก็ฝากมาให้ใช่ไหมคะ
พี่อย่าพึ่งสิพวกวัฒนายิ่งระวังตัวกันอยู่
เออเหอ
นี่แต่งชุดอะไรกันคะ
ทำไมครับ
ดีใจมากเลยวันนี้ดีใจมากเลย
ดีใจเรื่องอะไร
หัวหน้าผมวัฒนางานตอนนี้
ครับผม
กลับมาร่วมแสดงกับคุณอาทุง
ทูนไทยบางระจันครับ
ครับ
จริงเหรอ
เฮ้ย
ไม่น่าเชื่อเป็นไปได้ยังไงอะ
เดี๋ยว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 เฮ้ยอีอีที่ผ่านนี่เขาเป็นอะไรวะเนี่ย
กูเกลียดอีนี่จังเลย
แล้วแต่งตัวอะไรเมื่อเย็นยังยืนเยี่ยวกับกูอยู่เลย
มึงเห็นเหรอ
โอ้ใหญ่กว่าของกูอีก
เออเฮ้ยป้าเหรอมึงเห็นตอนไหน
เออก็เห็นก็
มิ้นมิ้นมิ้น
ยืนข้างเมนนี่ไงล่ะกูก็มัวแต่คุยกับมึงไปเยี่ยวรถไอ้นี่เข้าลังพึ่งเข้า
เป็นไง
เผลอแป๊บเดียวบวมเลย
อะไรบวม
เออ
ขอบคุณครับ
ตรงไหนบวมตรงไหนบวม
มันบวมไปหมดเลย
อะไรนะฮะ
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวกูเอาเหล็กในออกให้
ไม่
ฮะ อีน้องโอ้โหชื่อน้องแล้วเนี่ย
ชื่อเล่นชื่อหน่องค่ะ
ชื่อชื่อจริงล่ะ
ทองใบ
ขอบพระคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับขออย่าให้เจ็บอย่าให้ไข้กันเลย
ให้ตายไปเฉยๆนี่แหละครับ
นี่ใครเนี่ยมึงมาปากดีแค่
เมื่อถึงอายุร้อยปีหมื่นปีพันปีนะพี่นะ
ครับผม
ดีใจมากเลยกว่าวัฒนาทุนไทยจะจ๋า
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงอวยพรอายุเป็นร้อยเป็นหมื่นเลยเหรอเจ็ดสิบก็นั่งเล่นขี้เล่นเยี่ยวแล้ว
ครับ ไม่เหมือนแม่กูโน่น
เป็นไง
หกสิบห้ายังนั่งคุยกับลากมะขามอยู่เลย
ทำไมจำอะไรไม่ได้เหรอบ้าไปแล้วสิ
เบอร์เบอร์อยู่นี่งาน
ได้ข่าวมาได้ข่าวมา
นี่งานคุณแม่ทุนไทยคนเยอะขนาดนี้นะ
สุดยอด
ใช่
เดี๋ยวดูงานแม่กูสิเนี่ย
เป็นไงคนเยอะกว่านี้
ล้นวัดแน่นอน
นี่แม่มึงยังไม่ตายเหรอ
ยังเลยเนี่ยเริ่ม
ทำไมแม่มึงเชยขนาดนี้คนอื่ เขาตายกันหมดแล้วโคตรเชยเลย
ไงก็แม่แม่อะไรนะแม่อาสุดท้าย
แม่ไรแม่ไร
อ๋อแม่อะไร
ไม่ยอมเชื่อหมอสิ
ครับ ทำไมครับ
หมอบอกว่าแม่ไรอย่าหยุดหายใจอะสิ ไม่เชื่อหมอเลยตายเลยเห็นไหม
แต่แม่แม่
แม่อะไรแกก็ดื้อนะเขาบอกว่าให้หยุดหายใจยังจะหยุดอีก
ครับผม
แม่น้องมิ้นนี่สุดยอดเมื่อก่อนนี้ครับเป็นโรคไตใหม่ๆเชื่อไหมครับ
เป็นไง ครับผม
เวลาจะขี้จะเยี่ยวขอโทษนะแม่เวลาจะขี้จะเยี่ยวต้องมีคนอุ้มไป
โอ้โห
นี่ไปได้หมอดีมาเลย
เป็นไง
ทุกวันนี้ไม่ต้องอุ้มไปขี้ไปเยี่ยวแล้วครับ
ไม่ต้องพูดไปขี้ไปเยี่ยวเป็นไง
สบายเลย
ครับขี้แตกคาเตียงเลยทุกวันนี้
นึกว่าหายแล้ว
ไอ้ก๊อฟไอ้ชิบหายเนี่ย
ตลกตลอดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ล้อเล่น นี่ดูหลักการดูหลักการเขา
นี่ครับแขกครับเขาได้ฉายาเลย
อะไรครับ
เดี๋ยวกูจะดูใจแถวนี้ก่อนปักตังไว้ตรงนี้นะ
แขกก็
ครับ
ทำไมเหรอ
เดี๋ยวถ้าใครหยิบกูจะเตะให้
ฮะ
ฮะ
นี่น้องแขกเลยคู่แข่งก็ฟงหวินขี่พายุทะลุฟ้า
พี่แขกใช้อะไรครับ
ดูดม้าทะลุฟอย
อะไรเนี่ยยังไม่บ้าหรือเปล่าเนี่ยเราเป็นศิลปินจะไปดูดมือดูดม้าได้ไงอยากให้กูเห็นนะ
ทำไมครับ
กูขอดูด
เอาพี่แล้วขอรู้อะไรหน่อยได้ไหมเนี่ยพี่ถือแก้วมาทำไมครับเนี่ย
เออถือกลับมาไว้กินนี่แหละ
จะมากินอะไรหน้าเวที
ทำไมกูจะกินไม่ได้กูเหนื่อยอ่ะ
เขาห้ามกิน
อ่ะงั้นกูฝากถือไว้ก่อน
อ่าสบายมาก
อย่าให้หก
ห้ามหก
อย่าให้หก
อ่าห้ามหกสบาย
ไอ้ไอ้มิ้นหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าแล้วอะไรวะ
อ้าวห้าแล้วก็หกไงพี่
กูบอกว่าอย่าให้หก
หก
มึงฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องหรือไง
รู้
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าแล้วอะไร
ห้าแล้วหก
กูไม่ให้มึงหก หกหมดแล้วเนี่ย
แม่ถอกหมดแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย งั้น
มึงถือไม่ดีเนี่ย
ผมเอาผมถือให้แล้วกันนะพี่
เอาหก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 
มานี่ หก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  อีเหี้ย
นี่มึงแกล้งหัวเราะใช่ไหมเนี่ย
ทำไมหรอ
มึงรู้เนี่ยว่าน้ำเนี่ยน้ำแข็งหรือน้ำไม่แข็ง
น้ำไม่แข็ง
น้ำแข็ง
แข็งยังไงอะ
มึงลองจับดูสิ
จับน้ำจับแก้ว
นี่มึงท้าใคร เดี๋ยวมึงท้าใครมึงเล่นกับใครมึงรู้ไหมแขก
อะไร
มึงรู้มึงเล่นกับใครรู้ไหม
รู้
กูคนจริงเนี่ยเดี๋ยวกูจับแล้วกูไม่ปล่อยนะ
ผมรู้ว่าพี่หน่องเป็นคนจริง
อ่า
ผมถามว่าน้ำแข็งหรือไม่แข็ง
ก็ไม่แข็งไง
มึงลองจับดู
ฮะ ไอ้นี่ก็ยังไม่เลิกถอยเลยเดี๋ยวกูประกาศให้หัวหน้ากูคลอดมาก่อน
หมายถึง จับแก้วจับ
อ๋อเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
น้องมิ้นประกาศให้หัวหน้าเราคลอดมา
ไอ้เดี๋ยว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  กูนับตังค์กูก่อน
ปัดโถวุ่นวายจริงๆเลยไอ้งามไส้
มึง
ไป
มึงยังไม่น่าเครียดอะไรหรอกกูอะเครียด
เรื่อง
เครียดทำไม
เรื่องอะไร
ก็กูให้เขามาคล้องแล้วกูจะคืนเขาถูกไหม แม่งมั่วกันไปหมดเลย
แล้วมึงไม่จำว่าให้คนไหนเท่าไหร่เท่าไหร่
ไม่รู้ก็เดินซ้ายทีขวาทีไงหนูจะดูกระเจียวลิเกไง
เอา ประกาศเข้าหัวหน้าให้เราคลอดออกมาเลย
อ่ะมึงประกาศเลยดีกว่าดังหาว่าช้า
สวัสดีครับ เชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่เคารพ
มึงประกาศดีๆนะ
พบแล้วครับกับนักร้องที่ท่านไม่อยากจะพบ
ว่าเขา เฮ้ย
แต่ท่านก็ต้องพบ
ครับเดี๋ยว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 ไงพุ่มพวงดวงจันทร์ยังหาที่นั่งไม่เจออีกเหรอ
ผู้ชายคนนี้ อย่าไปยุ่งกับเขา
อ่ะอ่ะประกาศประกาศ
ผู้ชายคนนี้
ครับผม
เขาเกิดมาเพื่อฆ่าสายัน
เสา
ดันยอดรัก ผักสมหญิง อีติงบานเย็น แหกเห็นหญิงหลี แล้วแหก
หัวหน้ากูไม่ถนัดแหกนะหัวหน้ากูเสยอย่างเดียว
แหกซีดีของใบเตยอาสยามออกมา
อ๋อ
พบแล้วสัมผัสครับกับ
เฮ้ยเดี๋ยวกูประกาศเอง
อาประกาศเลย
พบและสมบัติครับกับวัฒนา บางละจัน
เฮ้ย วัฒนานั้น
โอ้ยบอก
ไอ้นี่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 มึงประกาศเดี๋ยวกูเป็นเอ็กโคให้แม่แม่ฟังไม่ได้ยิน
โอ้คนแก่สมัยก่อนต้องมีแอคโค
แอคโค
สวัสดีคุณพ่อ
พ่อพ่อ
พ่อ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 
สวัสดีคุณแม่
แม่งแม่งแม่ง
สวัสดีคุณพ่อ
พ่อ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 
สวัสดีคุณแม่
แม่ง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 
สวัสดีคุณพี่
แม่งแม่ง
พ่อไม่หาย
เดี๋ยวมันก็ตีกันเอง
เข้าเรื่องเลย
ทีมงานของวัฒนานัน
อลังการที่สุด
เล่นดีหรือไม่
ฮะ
นั่นยายเบี้ย ญาติกู
ประกาศเลยแบบพบกับหัวหน้าผู้นำทีมงาน
พบแล้วครับประกาศหัวหน้าผู้นำทีมงานนะครับวัฒนาอนันต์โชค
ค่ะเชิญค่ะ